เมื่อช่วงที่ผ่านมานายภาคินคำวิลัยศักดิ์หรือโตโน่นักร้องและก็นักแสดงได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนมนะคะเพื่อตอบแทนทุกคนค่ะที่บริจาคเงินจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งสปป.ลาวนะคะแล้วก็ได้รับฉายาว่าสุทธสัทโธค่ะแปลว่าผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ค่ะ นายภาคินคำวิไลศักดิ์หรือว่าโตโน่นักร้องนักแสดงชื่อดังเดินทางมายังพระอุโบสถวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเพื่อเข้าพิธีอุปสมบทพร้อมกับคณะอีก3คนโดยมีพระเทพวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีอุปสมบทหมู่หลังทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อระดมเงินบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลจังหวัดนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนประเทศลาวจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์รวมเงินที่ได้รับบริจาคกว่า 87 ล้านบาทค่ะ หลังจากเสร็จพิธีอุปสมบทนะคะโตโน่ก็ได้รับฉายาสุทธสัทโธค่ะแปลว่าผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์โดยจะจำวัดที่วัดพระธาตุพนม มหาวรวิหารและพระธาตุศรีโคตบองฝั่งประเทศลาวโดยจะอยู่ที่วัดพระธาตุพนม3วันแล้วก็ข้ามไปจำวัดที่ฝั่งลาว โดยนายภาคินนะคะได้เปิดเผยก่อนหน้านี้นะคะว่าไม่คิดว่าจะมีคนมาบริจาคเงินช่วยเหลือเยอะขนาดนี้จึงไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาขอบคุณกับความรักความสามัคคีของคนไทยและชาวลาวค่ะจึงคิดว่าการบวชนี่แหละค่ะจะสามารถแทนคำขอบคุณที่ชัดเจนที่สุด ทางนี้นอกจากนายภาคินจะตั้งใจบวชเพื่อตอบแทนบุญคุณทุกคนที่ช่วยเหลือในการจัดหาเครื่องมือแพทย์แล้วนะคะยังตั้งใจบวชเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยเช่นกันค่ะ